สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าการระบาดของโควิดนี่ก็เพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็อยู่ในขั้นอันตราย การติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเป็นถึง 5,000 6,000 นะฮะ แล้วก็การตายก็ 40-50 คนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในช่วงอันตราย อันนี้ก็คงกระจายไปทั่วประเทศนะฮะเราก็จะต้องระมัดระวังกันนะครับ อย่าลืมเว้นระยะห่างล้างมือนะครับรับประทานอาหารร้อน แล้วก็อย่าเข้าไปในที่ชุมชนนะครับก็ใส่แมสนะ2ชั้นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่นอกข้างนอกหรือในบางครั้งที่บ้านนะครับ ของที่มาส่งก็ควรจะทิ้งไว้ข้างนอกก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรับผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่งนะฮะ ยกเว้นเรื่องอาหารอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็ ผมเองก็ ยังต้องทำงานอยู่ที่บ้านตลอดนะครับสอนก็ใช้สอนผ่านออนไลน์ผ่านซูมประชุมก็มีซูมบ้างทีมบ้างนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุม คณะกรรมการบริหารบุคคลของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันมะรืนนี้ก็จะมีการวันมะรืนก็จะมีการประชุม คณะกรรมการบริหารบุคคลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้ววันมะเรื่องนี้วันพุธนี้ก็จะเป็นประธานสอบจบปริญญาเอก คนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับอันนี้ก็ผ่านซูมนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 12 นะครับของบทที่ 9 ของวิชาการพนักงานสัมพันธ์ แรงงานสัมพันธ์หรืออุตสาหกรรมสัมพันธ์ Employee Relations Labor Relations หรือ Industrial Relations นะครับ บทที่ 9 เนี่ยก็จะเป็นบทที่ว่าด้วยการลงโทษทางวินัยการใช้มาตรการทางวินัยนะครับ แล้วก็เมื่อคราวที่แล้วผมได้นำเอาเรื่องของการพักงานมาพูดซึ่งมี2แบบก็ได้พูดคุยไปแล้ว วันนี้ก็จะนำเอาเรื่องของการเลิกจ้างครับมาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นผมใช้ตัวอย่างการลงโทษทางวินัยโดยการเตือนเป็นหนังสือเป็นตัวอย่าง แล้วก็ได้มาพูดถึงเรื่องการวินิจฉัยว่าความผิดสถานใดบ้างนะครับขนาดไหนจึงจะถือว่าเป็นความผิดที่สามารถเลิกจ้างได้นะครับ นอกเหนือจากจะต้องทำผิดซ้ำคำเตือนนะฮะถ้าผิดซ้ำคำเตือนเนี่ยเลิกจ้างได้เลยนะกฎหมายรองรับอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรงเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีการเตือนเป็นหนังสือมาก่อนเนี่ยก็สามารถเลิกจ้างได้แต่ว่าการจะวินิจฉัยว่า ความผิดลักษณะอย่างไรจึงถือว่าเป็นความผิดสถานหนักที่จะเลิกจ้างได้ อันนี้ผมได้พูดคุยไปคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อควรคำนึงอยู่นะครับ ในเรื่องของการเลิกจ้างเนี่ยมันก็มีข้อควรคำนึงอยู่นะครับ อย่างเช่น กรณีเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีกำหนดไว้ในกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ การเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างนี่ก็จะมีอยู่ในมาตรา 52 นะครับ มาตรา 52 ของ กฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มี เรื่องของ การกระทำอันไม่เป็นธรรมนะครับ การกระทำอันไม่เป็นธรรมก็อยู่ในมาตรา 121 กับ 122 นะครับของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะครับ อย่างไรจึงจะเข้าข่ายเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมนะครับ ซึ่งก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเผื่อเลิกจ้างไปโดยเข้าข่ายการกระทำมันไม่เป็นธรรมเนี่ยนะครับ ลูกจ้างไปร้องที่คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ก็มีการสอบสวนแล้วอาจจะ ถูกสั่งให้รับกลับเข้าทำงาน หรือจะถูกสั่งให้จ่ายค่าเสียหายได้นะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังมีมาตรา 49 ของกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน มาตรา 49 ก็เป็นเรื่องของการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมนะครับ การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมนะครับ อันนั้นก็จะเป็นคนละอย่างกับการกระทำมันไม่เป็นธรรมนะครับ คนที่เป็นนักบริหารบุคคลมือใหม่เนี่ยก็มักจะสับสน แล้วก็เกิดมีข้อผิดพลาดกันขึ้นได้ง่ายมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะนำเอา เรื่องของการเลิกจ้างมาพูดคุยลงไปในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ ให้ความช่วยเหลือนะครับ ให้ความชัดเจนนะฮะ ก็จะนำเอากระบวนการขั้นตอนของการเลิกจ้างเนี่ยมา นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ โดย การขั้นตอนการลงโทษทางวินัยเนี่ยนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนรวบรัดนะครับ อาจจะมี 5-6 ขั้นตอน แต่ขั้นตอนโดยละเอียดเนี่ยก็จะมีประมาณสัก 10 ขั้นตอนนะฮะ10 ขั้นตอนหรือ 7-8 ขั้นตอน 9 ขั้นตอนแล้วแต่กำหนดนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเรา กำหนดไว้ 9 ขั้นตอนนะครับ 9 ขั้นตอนนะครับ ก็จะไล่เรียงไปอย่างนี้ครับ ในลำดับแรกเนี่ยก็ เมื่อเกิดการกระทำผิดขึ้นนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมีการ สอบหาข้อเท็จจริงนะฮะสอบหาข้อเท็จจริง แล้วก็ อาจจะ เรียกว่าการสอบสวนก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะต้องมีการสอบสวนพนักงานด้วย นะสอบหาข้อเท็จจริงรวบรวมข้อเท็จจริงนะครับ ความผิดเกิดขึ้นในลักษณะไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับ แล้วเกิด อย่างไรนะครับ อาจจะตั้งคำถามว่า Who what where when why how นะฮะตอบคำถามเหล่านี้นะครับ Who what where when why how Who ก็คือมันใครกระทำผิดอ่ะมีการทำผิดร่วมกันไหมมีใครเกี่ยวข้องบ้าง What ก็คืออะไรมันเกิดขึ้นอะไรที่มันเป็นความผิด นะฮะ Where ก็เกิดขึ้นที่ไหน When ก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่วันเวลานะฮะ แล้วก็ How ก็เกิดขึ้นอย่างไรนะครับเพราะนั้นก็เมื่อรวบรวมข้อเท็จจริงแล้วก็เชิญพนักงานมาแจ้งว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคุณมีข้อชี้แจงมีคำอธิบายไหมอันนี้อาจจะถือว่าเป็นการสอบสวนพนักงานด้วยก็ได้นะครับ ก็ให้โอกาสเขาได้อธิบาย ชี้แจงแสดงเหตุผลนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการลงโทษทางวินัยเนี่ยเพื่อแก้ไขนะครับไม่ใช่เพื่อ แก้แค้นไม่ใช่เพื่อกลั่นแกล้งไม่ช่วยให้สะใจนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อในทางบวกนะครับเพื่อให้เขากลับเนื้อกลับตัวนะถ้าเขาก็ทำผิดแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิด ก็ถือว่า ได้ทำความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อให้โอกาสพนักงานชี้แจงแล้วเนี่ยก็ผู้บังคับบัญชาก็จะวินิจฉัยนะครับ ผู้บังคับบัญชาก็จะวินิจฉัยนะฮะว่า ฟังคำชี้แจงเขาแล้วเนี่ย มันก็ เป็นเหตุเป็นผลนะเอายกเลิกไปนะครับก็ถือว่าเป็นการทำความเข้าใจกันนะ แต่ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นความผิดก็วินิจฉัย นะครับว่ากระทำความผิด ก็จะต้องเตรียม นะครับ เตรียมข้อมูล เพื่อที่จะ ทำการลงโทษนะถือว่าเป็นการสอบสวนแล้วนะฮะ ผู้บังคับบัญชาก็จะเลือกบทลงโทษว่าจะเลือกสถานไหนนะครับ บทลงโทษโดยทั่วไปมันก็จะมี4สถานนะครับสถานแรกก็คือการเตือนด้วยวาจานี่ไม่ถือไม่นับหนึ่งนะไม่ถือเป็นการ ไม่ถือเป็นทางการนะครับ จะไปนับหนึ่งเอาเมื่อเตือนเป็นหนังสือแล้วก็พักงานแล้วก็เลิกจ้างนะครับ โดยสรุปก็คือถ้าเป็นโทษทางวินัยจริงๆก็จะมี3นะฮะเตือนด้วยวาจาไม่นับ แต่นับจากเตือนเป็นหนังสือ ขั้นที่1แล้วก็พักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างแล้วก็เลิกจ้างนะครับ เมื่อผู้บังคับบัญชาเลือกบทลงโทษแล้วก็จัดทำร่าง หนังสือนะครับ ถ้าเลิกจ้างเนี่ยเราก็จะต้องจัดทำร่างหนังสือเลิกจ้างนะครับ จากนั้นก็จะต้องไป ทำรายละเอียดนะครับ ขั้นที่4ก็คือเลือกบทลงโทษขั้นที่5ก็คือ จัดทำคำสั่งร่างหนังสือนะครับร่างหนังสือ แล้วก็ไป จัดทำเป็นหนังสือขึ้นมานะฮะ ขั้นที่5จัดเตรียมคำสั่ง ขั้นที่6ผู้บังคับบัญชา ชั้นเหนือขึ้นไปนะครับ ขั้นที่6นี่ก็นำเอาคำสั่งที่ร่างเนี่ยนะครับหรือหนังสือที่ร่างเนี่ย ไปปรึกษาหรือให้ผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นไปเนี่ยรับทราบซะก่อน นะครับเพื่อที่จะได้ กลั่นกรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะไตร่ตรองอีกชั้นหนึ่งว่า มันผิดแน่นะ แล้วก็เราก็จะได้มีคน support จะได้มีคนสนับสนุนนะครับเมื่อเวลามีปัญหาเกิดขึ้นผู้บังคับบัญชาได้รับทราบผู้บังคับบัญชาสนับสนุนก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ ขั้นที่7เนี่ยก็ ต้องไปประสานงานกับฝ่ายบุคคลนะครับประสานงานกับฝ่ายทรัพยากรมนุษย์หรือฝ่ายกฎหมายด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าบริษัทไหนมีฝ่ายกฎหมายก็ให้ฝ่ายกฎหมายช่วยดูแต่ถ้าไม่มีฝ่ายกฎหมายก็ฝ่ายบุคคลก็จะมี ฝ่ายแผนกแรงงานสัมพันธ์นี่ก็จะมีคนจบกฎหมายอยู่นะครับ แล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันตรวจเช็คว่ามันถูกต้องตามขั้นตอนของข้อบังคับไหม ความผิดเป็นความผิดหนักที่จะสามารถเลิกจ้างได้ไหม ถ้าเป็นความผิดไม่หนักเนี่ยได้มีการเตือนเป็นหนังสือไว้ก่อนหน้านี้ไหมนะครับแล้วก็จะต้องดูด้วยว่ามันจะเข้าข่าย เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า นะครับการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมนี่ก็คือการเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลการเลิกจ้างที่ไม่สมควรนะครับที่ไม่มีน้ำหนักเพียงพอนะครับอันนี้ก็มาตรา 49 แล้วก็มันจะเข้าข่ายการกระทำมันไม่เป็นธรรมไหมอย่างเช่น กรณีของผู้ ที่จะถูกเลิกจ้างเนี่ยเป็นสมาชิกสหภาพแรงงานหรือเปล่าเป็นกรรมการสหภาพแรงงานหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะต้องดูให้แน่ชัดให้ระมัดระวังเพื่อป้องกัน นะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่ไปที่ กรรมการแรงงานสัมพันธ์นะครับแต่ถ้าเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยก็ไปที่ศาลแรงงานเลยนะครับ แล้วก็เขาเป็นกรรมการลูกจ้างหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นกรรมการลูกจ้างเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตศาลแรงงานก่อนนะครับ เราทำเองไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับถ้าทำไปก็เป็นโมฆะศาลสั่งยกเลิกเลยฮะศาลสั่งยกเลิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่า จะเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตศาลแรงงานซะก่อนนะครับ ก็เตรียม ส่งทนายไปหรือฝ่ายบุคคลไปยื่น ไปกับหัวหน้างานด้วยก็ได้เพื่อที่จะให้ข้อมูลทำหนังสือไปยื่นขออนุญาตศาลแรงงาน ศาลแรงงานก็จะพิจารณานะครับก็จะมีการไต่สวนจนกระทั่ง ต่อสู้กันไปถึงศาลฎีกานะฮะ ว่าจะลงโทษได้หรือไม่นะครับถ้าลงโทษได้ ถ้าลูกจ้างยอมรับก็ศาลก็จะสั่งให้ลงโทษได้แล้วก็ค่อยมาดำเนินการลงโทษตามกระบวนการนะครับ แต่ถ้าหากว่า ศาลไม่อนุญาตก็ไม่สามารถลงโทษได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง มีข้อมูลที่ชัดเจนมีข้อมูลที่ชัดเจนที่ชัดแจ้งนะครับจับให้มั่นคั้นให้ตายมีพยานหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับมีการถ่ายคลิปไว้มีการบันทึกหรือมีพยานบุคคลอะไรต่างๆที่แน่นหนานะพยานเอกสารที่แน่นหนาการกระทำความผิดที่แน่นหนานะครับ เพราะฉะนั้นก็ปรึกษารือกับฝ่ายบุคคลซะก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าฝ่ายบุคคลเห็นชอบด้วยนะครับ ก็ดำเนินการไปนะครับอาจจะมีกรณีที่ มีความขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายผู้บังคับบัญชาในสายงานนะผู้บังคับบัญชาชั้นต้นผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือขึ้นมาเนี่ย เห็นว่าต้องเลิกจ้างแหละแต่ฝ่ายบุคคลฝ่ายกฎหมายบอกว่าเลิกจ้างไม่ได้ นะฮะอาจจะเป็นอันตรายบริษัทอาจจะเสียหาย อาจจะถูกสั่งให้รับกลับเข้ามาทำงานคืน หรืออาจจะถูกศาลสั่งให้ยกเลิกอันนี้บริษัทจะเสียหายมากความศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่มีนะฮะ ทีนี้ก็ต้องขึ้นไปถึงกรรมการผู้จัดการแหละครับหรือไปถึงผู้จัดการใหญ่แล้วฮะ กรรมการผู้จัดการก็จะวินิจฉัยตัดสินเองว่าจะเดินหน้าหรือจะถอยหลังจะลดโทษลงมาเป็นเตือนไหม นะหรือจะยกเลิกไปเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ขึ้นอยู่กับข้อวินิจฉัยของผู้จัดการใหญ่หรือกรรมการผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการ หรือกรรมการผู้จัดการสั่งลุยก็เดินหน้าต่อไป นะเดินไปตามนั้นถ้าเกิดศาลสั่งยกเลิก ก็ต้องทำตามศาล หรือสั่งให้รับกลับเข้าทำงาน ก็ต้องรับกลับเข้าทำงานตามศาล หรือสั่งให้จ่ายค่าเสียหาย ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายตามศาลนะครับเพราะถือว่า ได้ขึ้นไปสู่ขั้นสูงสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นขั้นที่ 9 ก็คือยื่นหนังสือลงโทษนะครับยื่นหนังสือเลิกจ้าง การยื่นหนังสือเลิกจ้างนี่ก็ ควรจะต้องทำในที่ลับนะครับต้องเตรียมการให้พร้อมนะครับเพราะว่า อาจจะต้อง มีการเตรียมคืนสิ่งของนะครับคืนบัตร นะฮะแล้วก็ให้เขาเก็บข้าวเก็บของเขา แล้วก็นำส่งออกประตูโรงงานไปนะครับนำส่งประตูโรงงานเพื่อที่จะ ถือว่าได้ ถูกเลิกจ้างไปแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้มันก็จะมีประเด็นปัญหา ขึ้นมา ถ้าลูกจ้างไม่รับทราบเนี่ยไม่รับทราบหนังสือเลิกจ้างเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็มีวิธีการอยู่ 2-3 ทางนะครับ ทางแรกก็คือ 1 ก็ให้ อ่านให้ฟัง แล้วก็ บันทึกไว้ว่าได้อ่านให้ฟังแล้ว แล้วก็ ให้พยาน2คน นะให้พยาน2คนมาเป็นพยาน นะครับในระหว่างที่อ่านแล้วก็ในระหว่างที่บันทึก แล้วก็ ถือว่า ลูกจ้างได้รับทราบแล้วมีพยานนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีนี้ศาลยอมรับนะครับก็คือให้ส่ง หนังสือเลิกจ้างนั้นเนี่ยทางไปรษณีย์ตอบรับนะครับไม่ใช่ไปรษณีย์ลงทะเบียนนะ ไปรษณีย์ตอบรับก็หมายความว่าพอไปถึงที่บ้าน ไม่ว่าลูกจ้างจะอยู่บ้านหรือไม่นะฮะ ที่อยู่ก็เป็นที่อยู่ตามทะเบียนที่อัปเดตที่สุดที่ลูกจ้างแจ้งไว้นะครับก็ส่งไปตามนั้น ถ้ามีผู้เซ็นรับนะครับ มีผู้เซ็นรับก็ถือว่า ได้ ลูกจ้างได้รับทราบแล้วนะอันนี้ศาลยอมรับนะครับ หรือวิธีหนึ่งก็คือปิดประกาศอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำ บางที่ก็ปิดประกาศ ปิดป้ายประกาศหรือไปปิดที่ทำงานนะฮะอย่างเนี้ยซึ่งเขาเลิกจ้างออกไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นใช้2วิธีดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าจะใช้วิธีที่ศาลยอมรับชัดเจนแล้วก็คือส่ง หนังสือไปรษณีย์ตอบรับไปเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับอันนี้ก็จะ เป็น กระบวนการขั้นตอนนะฮะในการ ทำการเลิกจ้างที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะครับจากนั้นก็ต้องคอยเตรียมรับล่ะครับ ว่าลูกจ้างจะไปฟ้องศาลหรือเปล่านะครับ ลูกจ้างจะมี ไปดำเนินการต่างๆเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเลิกจ้างซึ่ง ก็มีสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะครับ อยู่นะ คือเรื่องการเลิกจ้าง ที่ไม่เป็นธรรมตามมาตรา 49 ของกฎหมายศาลแรงงานนะครับ เลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมก็คือเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลเลิกจ้างที่ไม่สมเหตุสมผลนะฮะไม่สมเหตุสมผล นะไม่มีการสอบสวนไม่มีการตรวจสอบแล้วก็โทษนั้นเบาแต่ว่าเลิกจ้างนะฮะอันนี้ก็ ถ้าเป็นเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยศาลสามารถสั่งให้นายจ้างรับกลับเข้าทำงานได้ หรือถ้าเห็นว่าลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยผิดข้องหมองใจกันนะให้กลับเข้าทำงานก็คงจะอยู่ไม่เป็นสุขหรอกก็อาจจะถูกเลิกจ้างอีกสักวันจนได้นะฮะ ก็อาจจะสั่ง ให้จ่ายค่าเสียหายนะฮะ ค่าเสียหายโดยทั่วไปก็จะเป็นตามอายุงานปีละเดือนตามอายุงานนะครับครับนี่เป็นข้อควรระมัดระวังอย่างที่1นะครับ อย่างที่2นี่ก็คือเป็นการกระทำมันไม่เป็นธรรมหรือไม่ เกี่ยวกับการยื่นข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเป็นผู้มีชื่อ ในการยื่นข้อเรียกร้องเป็นผู้แทนในการเจรจาต่อรองเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานเป็นกรรมการสหภาพแรงงาน นะครับ คนเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่านายจ้างไปกลั่นแกล้งไปเลิกจ้างเนี่ย ก็อาจจะเข้าข่ายการกระทำอันไม่เป็นธรรมตามมาตรา120 122นะครับ อันนี้ลูกจ้างก็สามารถไปร้องที่คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์นะครับซึ่งก็จะมีฝ่ายละ5คนมีฝ่ายลูกจ้างมาจากสหภาพแรงงานฝ่ายนายจ้างมาจากสมาคมนายจ้างนะครับแล้วก็มีฝ่ายรัฐบาลนะครับ ก็จะทำการสอบสวนนะครับคล้ายๆศาลนะฮะคล้ายๆศาลทำการสอบสวนทำการ วินิจฉัยนะครับ ถ้าเห็นว่านายจ้างทำถูกแล้วก็ ยกคำร้องของลูกจ้าง แต่ถ้าเห็นว่านายจ้าง ทำไม่ถูกต้อง ก็มีอำนาจสั่งให้รับกลับเข้าทำงานคืนนะฮะ หรือในทำนองเดียวกันถ้าเห็นว่ากลับไปก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์นะครับทำงานด้วยกันไม่ได้ ก็ สามารถสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อระมัดระวังข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของ การเลิกจ้างกรรมการลูกจ้าง จะต้องไปขออนุญาตศาลแรงงานก่อนนะครับ จึงจะสามารถทำได้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของ การมอบหนังสือเลิกจ้างนะครับ ควรจะ มอบในที่ที่มิดชิดในที่ที่เหมาะสม แล้วก็ให้โอกาสลูกจ้างได้ เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็คืนทรัพย์สินของบริษัทให้เรียบร้อยซะคุณจะมี clearance มี checklist นะครับว่า มีคืนบัตรคืนทรัพย์สินของบริษัทให้หมดนะครับ แล้วก็ควรให้เกียรตินะนำส่งประตูกลับบ้านนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะต้องเตรียมการ ติดตามผลนะครับ เพื่อที่จะดูว่าลูกจ้างจะไปร้อง ที่คณะกรรมการแรงงานหรือไม่ การแรงงานสัมพันธ์หรือไม่นะครับ ลูกจ้างจะไปฟ้องศาลหรือไม่ เป็นเรื่องการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ หรือเป็นการเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างหรือไม่นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของการเลิกจ้างที่ควรจะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรง ในบางท่านบอกว่าเป็นการประหารชีวิตการจ้างงานเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสิ้นสุดการจ้างงานนะฮะ แล้วลูกจ้างก็จะมีประวัติที่ไม่ดีนะฮะ ถูกเลิกจ้างไปบางบริษัทก็ถือว่า ถ้าถูกเลิกจ้างมาแล้วนี่ก็จะไม่รับเข้าทำงานนะฮะเพราะถือว่าเป็นการกระทำผิด ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นการรุนแรงเกินไปนะครับ เราก็อาจจะต้องให้โอกาสเขานะครับ คนที่ ได้รับบทเรียนมาแล้วก็อาจจะเป็นลูกจ้างที่ดีก็ได้นะครับก็อาจจะไม่เหมาะสมกับองค์การนั้น อาจจะเหมาะสมกับองค์การเราก็ได้ อาจจะต้องทำสัญญาทำข้อตกลงกันไว้นะครับ ให้โอกาสคนเป็นคน เป็นกับเนื้อกับตัวเป็นคนดีนะฮะก็จะได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้า ยังไม่ได้กดติดตาม หรือจะแนะนำให้ผู้ที่เรียนด้านนี้ ผู้ที่ทำงานด้านนี้ หรือผู้สนใจทั่วไปกดติดตามด้วยก็จะเป็นพระคุณยิ่งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ